งานนี้คือส่วนของข้องอ เริ่มงานกันเลย อันดับแรกเลือก Front Plane แล้วเราก็ทำการสเก็ตเส้นตรงแนวตั้งขึ้นมาอันหนึ่ง ต่อด้วย Tangent Arc ให้ได้ A เก้าสิบ แล้วก็ต่อด้วยเส้นตรงแนวนอน จากนั้นกำหนดขนาด ใช้ Smart Dimension เส้นแรกที่เราวาดก็คือให้มีขนาด สองจุดห้า แล้วก็ส่วนโค้งมีรัศมี สิบ แล้วก็เส้นตรงแนวนอนให้มีขนาด สิบห้า พอเราได้ไซส์ตามนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ออกจากโหมดสเก็ต เลือก Top Plane แล้วก็กด Normal to จำด้วยนะว่าปลายของส่วนตรงเนี้ยอยู่ฝั่งขวาของเรา แล้วก็กด Normal to จากนั้นสเก็ตวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง กำหนดขนาดให้มีมีขนาด สิบ ทำการ Add Relation เส้นขอบวงกลมกับจุด Origin ใช้คำสั่ง Concentric โอเค จากนั้นก็ออกจากโหมดสเก็ต งานเราจะได้ออกมาประมาณนี้ จากนั้นเราไปที่ Feature เลือกคำสั่ง Sweep อันแรกให้เลือกเส้นขอบวงกลม อันที่สองให้เลือกเส้นโค้ง มันก็จะขึ้นเนื้องานให้เรามาประมาณนี้ กดถูกต้อง แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเลือก Front Plane กด Normal to แล้วเราก็จะทำส่วนตรงนี้ขึ้นมา ป่องๆตรงนี้ ไปที่สเก็ต ลากเส้นแนวนอนหนึ่งเส้น แล้วก็ลากเส้นแนวตั้งหนึ่งเส้น แล้วก็ส่วนโค้งเราจะใช้ Center Point Arc เริ่มจุดประมาณล่างๆประมาณนี้นะ ไม่ต้องสนใจว่าแถวไหน ลากไปให้โดนปลายของตรงนี้ แล้วก็ลากต่อให้เป็นเส้นโค้ง โอเค ไม่ตรงกันไม่เป็นไรยังไม่ต้องสนใจ จากนั้นกำหนดขนาดให้เส้นแนวตั้งนี้มีขนาด แปด มิลลิเมตร เส้นแนวนอนให้มีขนาด สิบสอง แล้วก็ตรงนี้ให้มี R สิบ จากนั้น Add Relation จุดนี้กับจุดนี้ใช้คำสั่ง Merge โอเค เราก็จะได้รูปออกมาประมาณนี้ กด Smart Dimension กำหนดขอบแนวตั้ง กับจุด Origin ให้ห่างกัน สามสิบ แล้วก็เส้นด้านล่างแนวนอนนี้กับขอบด้านล่างของชิ้นงานขอบด้านล่างสุดเลยนะ ให้มีขนาด สิบสองจุดห้า มันก็จะขยับ วันนี้กำหนดขนาดเสร็จเรียบร้อย จากนั้นสร้าง Center Line ตามแนวนอนตรงนี้ โอเค พอได้เส้น Center Line แล้วก็ไปใช้คำสั่ง Revolve ก็คือเข้าไปใน Feature กด Revolve แล้วมันก็จะหมุนให้รอบเส้นเส้น Center Line ของเรา กดถูกต้อง โอเค งานเราก็จะออกมาในรูปประมาณนี้ จากนั้นอันนี้จะให้เป็นวงกลมวงใหญ่ ส่วนตรงนี้จะให้เป็นวงกลมวงเล็กนะ เราก็ สเก็ต ไปที่สเก็ต เลือกผิววงกลมวงใหญ่ สเก็ต วงกลม ขนาด สิบสี่ มิลลิเมตร ทำการ Add Relation เส้นขอบวงกลมนี้กับเส้นขอบวงกลมใหญ่ ใช้คำสั่ง Concentric อ่า มันก็จะเข้ามาอยู่ตรงกลางให้เรา จากนั้นก็ Extrude มันลงไป เอ้ย ก่อนยืดงานออกมานะ Extrude ยืดงานออกมา ตรงนี้ สิบ มิลลิเมตร แล้วก็กดตรงนี้คือองศามัน ให้มันเอียงประมาณ สอง องศา ก็กดถูกต้อง แล้วก็จะได้งานออกมาเป็นอย่างนี้ จากนั้นเราจะเชล ก็คือเจาะเนื้องานเข้าไป เรากดคำสั่งเชล เลือกตรงนี้ที่ยืดออกมาเมื่อกี้ผิวหน้าที่ยืดออกมา แล้วก็ตรงวงกลมวงเล็บก็คือตูดตูดของงาน สองที่ ขนาดที่เราจะ shell ก็คือ สอง มิล อ่า แล้วก็จะได้งานประมาณนี้ออกมา จากนั้นเราก็ไปที่ส่วนด้านหน้าของมัน สเก็ตเลือกด้านหน้า ส่วนด้านหน้าตรงนี้ วาดวงกลม ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ทำการ add relation เส้นขอบกับเส้นขอบ ใช้คำสั่ง concentric จากนั้น extrude cut มันลงไป สองจุดห้า สองจุดห้า นะ โอเค ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ก็จากนั้นเลือก Top Plane กด Normal to เราจะวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอัน โดยขนาดข้างๆตรงนี้จะให้เป็นสอง แล้วก็ตรงนี้เป็นเก้า พอกำหนดขนาดเสร็จก็ใช้คำสั่ง add relation เส้นตรงแนวตั้งด้านซ้าย กับขอบงานด้านซ้าย ใช้คำสั่ง collinear โอเค มันจะตรงกันแล้ว จากนั้นกด Smart Dimension กดขอบบนกับจุด Origin ให้มันมีห่างกัน หนึ่ง มิล อ่า มันก็จะประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะทำการ extrude cut สังเกตว่าอันนี้มันลูกศรมันลงไปข้างล่าง แล้วก็กดตรงนี้ reverse มันจะขึ้นมาข้างบน แล้วก็ใช้คำสั่ง to all มันก็จะตัดงานให้เราออกมาอย่างนี้ อืม มันจะตัดให้เราประมาณเป็นประมาณนี้ จากนั้น พอด้านนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาสร้างขาตรงนี้กันสองอัน โดยที่เราจะสร้างเพนใหม่ขึ้นมา เราเลือก front plane อันดับแรกเลือก front plane จากนั้นเลือก Insert Reference แล้วก็ Plane เราจะกำหนด Plane ใหม่ของเราให้ห่างจาก Front Plane สามจุดห้า ตรงนี้ สามจุดห้า โอเค กด Normal to ให้งานออกมาในรูปแบบนี้ จากนั้นไปที่ Sketch ลากเส้นตั้งออกมาจากจุดมุมนี้ สองอัน แล้วก็ลากเส้น ระหว่างเส้นให้หากัน หนึ่งอัน อ่ะ กำหนดขนาด กำหนดขนาด Smart Dimension ด้านนี้ หก แล้วก็ด้านนี้ หก แล้วเราก็จะสร้างส่วนโค้งตรงนี้โดยใช้ Three Point Arc ก็คือลากจากจุดมุมนี้มาหาจุดมุมนี้ แล้วก็ลากมันลงมาให้ A เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ โอเค อันเนี้ยมันจะเป็นรัศมี ห้า โดยอัตโนมัตินะ เพราะว่าเรากำหนดตรงนี้เป็น หก ตรงนี้เป็น หก แล้วก็ตรงนี้ สิบ ใช่ไหม จากนั้นเราจะทำการยืดเนื้องาน ใช้คำสั่ง extrude อันนี้มันจะยืดออกมาทางด้านซ้ายนะ เราจะให้เนื้องานยืดออกไปทางด้านขวา คือเข้าไปข้างในของตัวงานก็ใช้ reverse กด reverse เราจะให้มันยืดออก หนึ่งจุดห้า โอเค ก็จะได้ขาตัวนี้ออกมาอันนึงแล้ว จากนั้นเราจะสร้างวงกลมบนหน้างานตรงส่วนนี้ โดยให้วงกลมนี้มีขนาด สามจุดห้า แล้วก็ทำการ add relation เส้นขอบวงกลมกับส่วนโค้งตรงนี้ โดยใช้คำสั่ง concentric จากนั้นเราจะยืดวงกลมตรงนี้ออกมา ก็ไปใช้คำสั่ง extrude เราจะยืดออกมา หนึ่งจุดห้า ถูกต้อง พอเราได้ขาด้านหนึ่งแล้ว เราก็ไม่ต้องไปทำขาอีกด้านหนึ่ง เราก็ใช้ใช้คำสั่ง mirror เลย mirror โดยที่ตรงเนี้ยคือหน้าที่เราจะใช้เป็นกระจก เราก็ไปเลือก front plane ส่วนตรงนี้คือชิ้นส่วนที่เราจะทำการ copy มัน อันนี้เราได้วงกลมแล้ว เราก็เลือกขามัน คลิกที่ขามันตรงส่วนไหนก็ได้ ก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้ จากนั้นก็กดโอเค เราก็จะได้ขาข้างเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งเลย อ่า เท่านี้งานของเราก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว